Hello everyone, welcome to my channel. I hope you guys are having a great day. วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงคำศัพท์หรือว่าวลีในภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่าฉันต้องไปก่อนแล้วนะ หรือว่าไปก่อนนะนั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ วิธีการพูดแบบนี้เขาก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ แต่แบบแรกเนี่ยที่เราได้ยินกันบ่อยนะคะก็คือ I have to go. I have to go ก็คือฉันต้องไปแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ หรือเราอาจจะพูดว่า I've got to go. I've got to go หรือประโยคต่อไปนะคะ ก็จะพูดสั้นๆค่ะที่เราเนี่ยจะได้ยินบ่อยนะคะก็คือ I gotta go. I gotta go ก็จะแปลว่าไปก่อนนะ หรือว่าไปก่อนแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ พูดง่ายๆนะคะ I gotta go หรือว่า gotta go เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าประโยคสั้นๆ หรือว่าแสลงจากประโยคที่ว่า I have to go หรือ I've got to go นั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปนะคะที่จะมีความหมายว่าฉันต้องไปก่อนแล้วเนี่ยเราก็อาจจะพูดว่า I gotta run. I gotta run ก็คือเหมือนเฮ้ยต้องรีบแล้วอะไรเงี้ยเหมือนต้องวิ่งไปแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ หรือเราอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ I'm leaving. I'm leaving ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยจะไปแล้ว หรือถ้าเราจะเน้นว่าตอนเนี้ยฉันจะต้องไปแล้วหรือว่าฉันจะไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเติมคำว่า now เข้าไปก็ได้ค่ะ I'm leaving now. I'm leaving now ก็คือฉันกำลังจะไปแล้วนะตอนนี้นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคต่อไปนะคะก็จะเป็นสำนวนค่ะที่มีความหมายว่าฉันจะต้องไปแล้วก็คือ I'd better be going. I better be going สำนวนนี้นะคะ better be going ก็จะหมายความว่าการที่เราเหมือนกับว่าประกาศค่ะว่าเราเนี่ยจะไปแล้วนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากการพูดว่า I better be going เราก็อาจจะพูดว่า I better be off. I better be off ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยจะไปแล้วเหมือนกันนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากสำนวนนี้นะคะ I better be going เราก็อาจจะพูดว่า I better be moving. I better be moving ก็จะหมายความเหมือนกับ I better be going นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคต่อไปนะคะ ก็จะมีความหมายเหมือนกันค่ะว่าฉันต้องไปแล้วเนี่ย เราก็อาจจะพูดว่า I must go. I must go หรือเราอาจจะพูดว่า I must go now. I must go now ก็คือเป็นการเน้นว่าฉันเนี่ยต้องไปแล้วนะตอนนี้นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่าฉันไปแล้วนะ หรือว่าฉันจะไปแล้วเนี่ย เราก็อาจจะพูดว่า I go now. I go now ก็จะหมายความว่าฉันจะไปแล้วนะณตอนนี้อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ และในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีอีกสำนวนหนึ่งหรือว่าวลีหนึ่งค่ะ ที่แปลว่าฉันเนี่ยไปแล้วนั่นเองค่ะ ก็คือ I'm off.
I'm off ก็คือฉันไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะบอกว่าเราจะไปทำงานใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดว่า I'm off to work อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะไปนอนแล้วใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดว่า I'm off to bed. I'm off to bed ก็คือฉันเนี่ยจะไปนอนแล้วนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆนะคะ สำนวน I'm off ก็จะหมายถึง I'm leaving นั่นเองค่ะ ก็คือฉันจะไปแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูตัวอย่างประโยคการใช้กันเลยค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคุยกับเพื่อนจนแบบติดลมแล้วเราเพิ่งมาดูเวลาว่าเฮ้ยมันสายแล้วหรือว่าเราจะต้องกลับแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า Look at the time. I better get moving now. Look at the time. I better get moving now ก็หมายความว่าเฮ้ยดูเวลาสิเนี่ยฉันต้องไปแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกำลังแชทอยู่กับเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วเรารู้สึกว่าง่วงแล้ว แล้วก็อยากจะบอกเขาว่าเนี่ยฉันจะไปนอนแล้ว แล้วก็ฝันดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเขียนหรือบอกเพื่อนเราว่า I'm off. Good night. I'm off. Good night ก็จะหมายความว่าฉันไปแล้วนะ ฝันดีอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่าขอโทษด้วยนะ แต่ว่าฉันต้องไปแล้วอะไรประมาณนี้เราก็อาจจะพูดว่า I'm sorry, gotta go. I'm sorry, gotta go ก็จะแปลว่าขอโทษด้วยนะ แต่ว่าจะต้องไปก่อนแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ I'm sorry, gotta go. I'm sorry, gotta go นั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากจะพูดว่า I'm sorry, gotta go เราก็อาจจะพูดว่า I'm sorry, gotta run. I'm sorry, gotta run ก็คือต้องวิ่งไปแล้วก็คือรีบมากอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่าฉันเนี่ยจะต้องไปประชุมแล้วเนี่ย เราก็อาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า I must go to the meeting. I must go to the meeting ก็จะหมายความว่าฉันต้องไปประชุมแล้วนั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยเกิดไปปาร์ตี้ใช่ไหมคะแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้วอยากจะกลับบ้านและเราเนี่ยหรือว่าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันกลับบ้านดีกว่าเนี่ยแอนก็อาจจะพูดว่า I better go home. I better go home ก็จะหมายความว่าฉันกลับบ้านดีกว่าหรือว่าไปก่อนนะนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการพูดว่าไปก่อนนะในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำประโยคเหล่านี้ไปใช้กันนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเข้าไปดูตัวอย่างประโยคการใช้ก็เข้าไปอ่านได้ใน ANNE'S Channel Blog ค่ะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ That's it for today. I gotta go now. Bye!